การขายของทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ ช่วยกันขายของเพื่อจะให้ลุงอ่ะมีเงินมาช่วย ช่วยลุงมีเงินมาสร้างองค์ปู่อ่าจุดประสงค์นะ ก็คือ ที่ผมที่ผมคิดกันขึ้นมานี่คือเพื่อให้ทุกคน ช่วยขายของแล้วก็มีเงินมาสร้างองค์ปู่ และพวกผมก็จะบอกว่าผมจะสละค่าคอมมิชชั่นที่ผมที่ผมจะได้ เอาไปสร้างองค์ปู่อ่าผมคิดกันแค่นี้ว่ามีเงิน ไปสร้างองค์ปู่มีกำไรไปสร้างองค์ปู่อะไรเงี้ยคิดกันแค่นี้ไงแต่ว่าไม่ได้คิดอย่างอื่นใครไม่มีเงินซื้อ ทุกคนมีปาก ก็ให้พูดต่อๆกันไป ให้พูดต่อๆกันไป คนที่มีเงินซื้อจากเคยซื้อแค่กล่องเดียวก็ขอให้ซื้อเป็นสองกล่องจากเคยซื้อสองกล่องก็หายขอให้ซื้อเป็นสี่กล่อง จากเคยซื้อสี่กล่องก็ขอให้ซื้อเป็นแปดกล่องเพื่อ ที่จะเอาเงินส่วนเกินตรงนั้นน่ะส่วนกำไรหรือว่าอะไรต่อมีอะไรน่ะมาช่วยกันสร้างองค์ปู่ อันนี้คือจุดประสงค์นะครับ ไม่ใช่ว่าจุดประสงค์เพื่อจะไปหักล้างใครจะมาอะไรจะมาตั้งเป็นแก๊งเป็นก๊กเป็นเหล่าไม่มีนะครับ จุดประสงค์ก็คือทุกคนช่วยกันขายของไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือยูทูบเบอร์ แค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองใครก็ได้นะครับผม ที่จะช่วยกันขายของ ขายของเพื่อที่จะ ให้ได้เงิน ไปช่วยกันสร้างองค์ปู่ จุดประสงค์มีแค่นี้ เพื่อให้ได้เงินเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพื่อให้ไปช่วยกันสร้างองค์ปู่ขายของ ถ้าทุกคนไม่ได้ใช้ครีม ก็ใช้อย่างอื่นใช้เจลไม่ได้ใช้เจลก็ซื้อของกินซีบัคทอนวิตามินซีถ้าไม่อยากกินก็รอกินกาแฟอย่างเงี้ย ถ้าไม่กินกาแฟก็กินอย่างอื่นก็ได้ทุกอย่างพวกนี้ ช่วยหมดเลย ตอนแรกที่เราคิดขึ้นมาก็คือซื้อของทุกอย่าง ระบุว่าค่าคอมสร้างองค์ปู่ ค่าคอมช่วยสร้างองค์ปู่อันนี้คือครั้งแรกที่เราคิดกันขึ้นมานะครับ ครั้งแรกที่เราคิดกันมาว่าพลังมดเราจะช่วยกัน มดงานเราจะช่วยกัน ช่วยกันดันดันให้สินค้าออกเยอะๆขายให้เยอะๆซื้อให้เยอะๆอ่าคนไหนมีตังค์ซื้อเยอะๆกินไม่หมดแจกอะไรเงี้ยแล้วแต่เลย เอาตามสะดวกเลย เพราะว่า ถ้าไปทำอย่างอื่น ไอ้พวกที่จ้องอิจฉาริษยาไอ้พวกที่จ้องที่จะทำลายทำร้าย มันก็จะบอกมึงหากินบริจาคอีกแล้วมึงเอาพญานาคหากินอีกแล้วมึงนู่นมึงนี่ ขนาดมีแนวคิด มีมีแนวคิดว่า อะไรนะจะสร้างโป โปเพื่อจะสร้างพญานาค แค่นี้เอง แค่มีแนวคิดนะ แม่งเอาไปแล้วมึงจะหาเงินหาแดกกับพญานาคนู่นนี่นั่นโอ้โห แม่งเลวจริงๆเลย คิดได้ไง ใช่ไหมครับคือเขายังไม่ทันทำอะไรเลยมึงแม่งรีบดักแล้ว ทำอย่างกับว่าเออมันเป็นเงินมหาศาลอะไรนักหนา ใช่ไหม เออ จริงๆแล้วอ่ะลุงพลสามารถตั้งมูลนิธิขึ้นมาก็ได้ แล้วก็รับบริจาคเงินเพื่อให้จะไปทำองค์ปู่ไปทำบริเวณตรงนั้นให้เป็นที่ที่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นมูลนิธิขึ้นมาไปช่วยเหลือคนยากคนจนก็ได้ แต่แกไม่ทำไงลุงพลไม่ทำไง เออใช่มันจ้องอยู่ นี่ขนาดแค่มีแนวคิดว่าจะทำโปสร้างองค์ปู่ มึงยังจะเล่นเลย <laughs> แม่งเลวจริงๆเลยใช่ไหม คิดได้ยังไงวะ <laughs> ถ้ามันไม่เลวจริงมันไม่คิดนะ ใช่ป่ะ ถ้ามันเลวถ้ามันไม่เลวจริงมันไม่คิดนะ คำว่าเลวนั้นเอ่อคำว่าเลวหันหน้าไปทางข้างๆได้ไหม <laughs> เราว่าไอ้คนที่มันคิดเราไม่ได้ว่าใครที่ไม่ได้คิด คือ คุณเขาเขาเขาจะทำอะไรมันเป็นสิทธิของเขา จะไปอิจฉาอะไร แรงศรัทธาน่ะคุณไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆเออคุณมีเงินคุณมีปัญญาสร้างแต่คุณไม่มีแรงศรัทธาคุณก็สร้างเองไหว้เองรำเองอยู่คนเดียวนั่นแหละถูกต้องไหมครับแรงศรัทธา ซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะครับเออขอบอกไว้ พูดไว้ให้คิด